Roithai Idea
สวัสดีครับผมอยู่กับผมอาร์ตี้และรอยไทยไอเดียครับผมกับภารกิจลาก่อนคอเลสเตอรอลครับผมกับเมนูที่มีชื่อว่า ถั่วขาวผัดกะเพราเบคอนครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่นี่ก่อนครับผมเบคอนครับเราไม่ต้องใส่น้ำมันครับเพราะว่าในเนื้อของเบคอนเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่แล้วนะครับผมสีเริ่มขึ้นแล้วคุณผู้ชมครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาใส่หอมใหญ่กันก่อนเลย เดี๋ยวเราผัดให้หอมใหญ่มันนิ่มกันนะครับผมเรียบร้อยนี่ฮะ ถั่วขาวครับ เราจะใส่รอยไทยซอสผัดกะเพราครับผม นี่ ใส่ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมครับ โอ้โหหอมเลยอะ่ะเดี๋ยวเรามาปรุงด้วยเกลือกับพริกไทย โอเคพริกไทย โอเค และเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับรู้ไหมครับว่าทำไมเราต้องใช้ถั่วขาวเพราะว่าถั่วขาวเนี่ย หนึ่งเลยคือดีต่อสุขภาพสองยังต้านมะเร็งอีกด้วยครับผมนี่ทำเอาใจสาวๆเรามาเริ่มจากใส่โหระพากรอบกันก่อนเลยครับผมตามด้วยพริกแห้งทอดครับพริกชี้ฟ้าให้ดูแบบสีตัดกันนิดนึง ใส่พริกไทยหอมๆโอเคฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับถั่วขาวผัดกะเพราเบคอนครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่แสนจะอร่อยและที่สำคัญครับทำง่ายมากๆเลยครับผมส่วนครั้งต่อไปนั้นผมและรอยไทยไอเดียจะทำอะไรให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่าลืมติดตามครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Ampolfood.